สวัสดีครับ พบกับผมนันทวัฒน์หอสกุลไทยครับ
สวัสดีค่ะ ปอพิชยาภาธรรมประสิทธิ์ค่ะ
และวันนี้นะครับเราทั้งสองคนก็จะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม ครับ
ใช่แล้วค่ะ และเพื่อความสะดวกสบายของลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหาที่จอดรถ หรือว่าหลีกเลี่ยงในการเจอผู้คนที่แออัดค่ะ วันนี้เรายกงานมอเตอร์โชว์นะคะ มาต้อนรับทุกท่านอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าเมกาบางนาแห่งนี้ค่ะ และเช่นเคยนะคะ ทุกท่านก็จะได้รับข้อเสนอเดียวกันกับงานมอเตอร์โชว์อีกด้วย วันนี้ทั้งปอและก็พี่นันนะคะ จะพาทุกท่านมาดูจุดเด่นนะคะ แล้วก็เอกลักษณ์สำหรับรุ่น BMW ห้าสามศูนย์ อี M Sport รุ่นนี้ว่ามีอะไรที่โดดเด่นและน่าสนใจบ้างค่ะ
เริ่มต้นเลยนะครับ ถ้าลูกค้าทุกท่านได้สังเกตรถยนต์คันนี้นะครับคือ ห้าสามศูนย์ อี M Sport นะครับ
ค่ะ
รถยนต์คันนี้เป็นรถ Plug-in Hybrid ครับ
ค่ะ
ขับเคลื่อนด้วยพลังงาน สอง รูปแบบนั่นก็คือระบบน้ำมันเชื้อเพลิง
อืม ค่ะ
และระบบมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับ
ค่ะ
BMW ได้มีการ rebranding โลโก้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเราสังเกตในปีนี้เนี่ยเราจะเห็นโลโก้ซึ่งมีขอบสีฟ้าเพิ่มเติมมาให้ด้วย
นี่เลยนะคะก็จะเห็น
นะครับ
ซึ่งปกติแล้วจะไม่มีใช่ไหมคะพี่นัน
ถูกต้องครับถ้าจะเป็นรถยนต์เครื่องยนต์ดีเซลหรือเบนซินธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นตัวสีบรอนซ์เงินด้านนอกปกติทั่วไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่ด้านหน้าเอกลักษณ์ทั้งหมดของ BMW รวมถึงชุดแต่งเราก็ยังให้มาอย่างครบถ้วนเหมือนเดิมเลยทีเดียวครับ
อ่า นะคะ แต่ว่าปอยังสังเกตเห็นที่ล้ออีกหนึ่งจุดเหมือนกันนะคะ ว่าตัวล้อของเขาเนี่ยมีโลโก้ที่มีขอบสีฟ้าเช่นเดียวกัน
อืม ครับ
นะคะ ซึ่งไม่ได้เปลี่ยนแค่ตัวด้านหน้ารถเปลี่ยนที่ตัวล้อด้วย
ครับ ครับ ซึ่งตัวล้อรถยนต์เนี่ยก็ได้มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของโลโก้สีฟ้าเพิ่มเติมเข้ามาด้วย
ค่ะ นี่ ค่ะ
และที่สำคัญเห็นไหมครับ เรามีชุดเบรกสวยมากเลยเป็น Caliper Brake M จาก
อ๋อสวยค่ะ
BMW ซึ่งในรุ่นนี้ก็ให้ทั้งล้อหน้าและล้อหลังเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็ยังคงความเป็น M Sport อยู่ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
อ้าว ถ้าอย่างนั้นปอสังเกตด้านนี้เลยค่ะว่าตัวของโลโก้ปกติแล้วถ้าเป็น M Sport จะมีโลโก้ M แต่ตัวนี้จะเป็น by I
ครับ
เพราะว่าอะไรคะพี่นัน
เรากำลังจะยกระดับรถยนต์ BMW นะครับในกลุ่มรถยนต์ Plug-in Hybrid ให้มีสมรรถนะและมีเรื่องของเอกลักษณ์เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยโลโก้ชุดนี้จะเป็นการบ่งบอกว่ารถยนต์ของเราเนี่ยใช้พลังขับเคลื่อน
ค่ะ อืม
สอง รูปแบบเหมือนที่พี่ได้แจ้งในตอนต้นนั่นเอง
นะคะ ตัวนี้นั่นเอง
ใช่ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตัวนี้เป็นตัว E
ใช่ครับ
นะคะ ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันตัวนี้ก็คือตัวชาร์จถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี
ลูกค้าทุกท่านก็สามารถชาร์จไฟฟ้าที่บ้านได้
่
โดยตำแหน่งการชาร์จเนี่ยก็จะอยู่ด้านหน้ารถทางด้านซ้ายมือ
ค่ะ
ก็คือตำแหน่งนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ ก็หลายๆบ้านก็สะดวกสบายนะคะ จอดรถเข้าในบ้านก็ชาร์จได้เลยนะคะโอเค
ชาร์จไฟเลยใช่ครับถูกต้องครับ
และนอกเหนือจากนี้ค่ะ ตัวของ ห้าสามศูนย์ อี M Sport รุ่นนี้เปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนโลโก้ที่ด้านหน้าที่ล้อแล้วทั้งด้านหลังล่ะคะ
อืม ด้านหลังนะครับเหมือนเดิมเลยครับเปลี่ยนด้านหน้าแล้วเปลี่ยนล้อแล้วก็ต้องเปลี่ยนด้านหลังด้วยนะครับ
ก็ต้องเปลี่ยนแล้ว ค่ะ
ก็จะมีในเรื่องของเอกลักษณ์ความสวยงามที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาสังเกตไหมครับไฟรุ่นนี้สวยมาก
สวยค่ะ
นี่นะครับก็จะเป็นไฟเหมือนรมดำไหม
ค่ะ
นะครับเป็นลักษณะของ L shape ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของ BMW ซึ่งในคันนี้เนี่ยชุดแต่งเราก็ให้มาแบบจัดเต็มเหมือนเดิมครับ
อ่า ค่ะ เรียกว่ายังมีความปราดเปรียวนะคะให้ความสปอร์ตสไตล์ BMW เลยรวมไปถึงสมรรถนะของรถยนต์เครื่องนี้รุ่นนี้นะคะก็ยังจัดหนักจัดเต็มอีกด้วยแสดงว่าในเรื่องของราคาก็ต้องจัดเต็มเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็โปรโมชั่นอีกด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
เอาล่ะเดี๋ยวเรานะคะไปพูดคุยกันดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจมากในเรื่องของแคมเปญคะพี่นัน
ได้เลยครับ รถยนต์ BMW ห้าสามศูนย์ อี M Sport คันนี้นะครับก็จะมีราคาอยู่ที่
ค่ะ
สามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทมาพร้อมกับ บี เอส ไอ สาม ปี
เช่นเคยค่ะ
นะครับ ซึ่งสามารถอัปเกรดได้สูงสุดถึง ห้า ปีอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
และในมอเตอร์โชว์นี้นะครับแคมเปญของเราก็จะประกอบไปด้วยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง หกสิบ งวดรวมถึงประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีสูงสุดถึง สาม ปีอีกด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะมาภายในงานของเราได้นะคะบอกเลยว่าทุกท่านจะได้รับสิทธิพิเศษนะคะรวมไปถึงเงื่อนไขเดียวกับงานมอเตอร์โชว์อีกด้วยค่ะแล้วก็ทุกท่านนะคะสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ทางโชว์รูมได้เช่นเดียวกันนะคะทั้งสามสาขาเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสาขาบางนาสาขาแจ้งวัฒนะหรือว่าสาขาพัทยานั่นเองนะคะพวกเรารอต้อนรับทุกท่านอยู่ค่ะและวันนี้นะคะเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันค่ะ
พบกันครับสวัสดีครับ